สวัสดีครับสำหรับวันนี้เป็นมายากล ไพ่พ่อมดนะฮะเดี๋ยวซูมมาที่ไพ่เลยนะครับ ผมมีโจ๊กเกอร์หนึ่งตัวเห็นไหมครับ ผมตัวโจ๊กเกอร์ตัวเนี้ยมันถือคาถาอยู่คาถามันมีเวทมนต์ครับเพราะว่ามันเป็นพ่อมด ผมจะทำความไว้อย่างนี้ จะเปิดใบแรกให้ดูนะครับตัวนี้ตัวอะไรครับผมคิงข้าวหลามตัดนะฮะ จะคิงข้าวหลามตัดคว่ำลงแล้วก็วางไว้นี้เอาซองนี้ทับอีกทีตรงนี้ผมจะไม่ยุ่งอะไรกับมันแล้วนะฮะ เปิดให้ดูมีโจ๊กเกอร์หนึ่งตัว มีคิงอยู่3ตัวเห็นใช่ไหมครับ ผมจะเอาตัวโจ๊กเกอร์ตัวเนี้ยคว่ำลง อย่างนี้ฮะ ก็ยังคงมีคิงอยู่3ตัวเห็นใช่ไหมครับ1 2 3นะฮะรวมโจ๊กเกอร์ไปด้วยก็เป็น4นะฮะ โจ๊กเกอร์ตัวเนี้ยผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นพ่อมดมันมีความสามารถพิเศษมันสามารถที่จะ หายตัวได้ครับ หายไปหมดแล้ว แล้วผมก็บอกแล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนตัวกับตัวไหนก็ได้เดี๋ยวซูมมาที่ไพ่ใบนี้ผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะฮะ เปิดออกให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะจากที่แรกเป็นคิงข้าวหลามตัดนะครับกลายเป็นโจ๊กเกอร์ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผมโอเคครับ